ภาพนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความน่ารัก เมื่อพี่มิราและน้องมิริน2พี่น้องลูกพ่อสีดอบุญ ที่วันนี้เริ่มทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่มิราเจอน้องมิรินก็มักจะตกใจแล้วรีบวิ่งหนี เพราะพี่มิราเป็นช้างพิเศษที่ต้องได้รับการดูแลอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ ทีมเลี้ยงจึงจำกัดการให้เล่นกับช้างเด็ก โดยเฉพาะช้างตัวผู้ซนๆที่ชอบปีนหลังกันเหมือนเจ้าเมคาที่เล่นกับพี่ทาริน เลยทำให้มิราไม่ค่อยคุ้นเคยกับการอยู่ร่วมกันกับช้างตัวเล็กสักเท่าไหร่แต่ช่วงนี้พอเริ่มปรับให้อยู่ด้วยกันบ่อยขึ้น ภาพที่เห็นนี้ก็เกิดขึ้น พี่มิราใช้ปลายงวงแตะน้องอย่างแผ่วเบา ส่วนน้องมิรินก็ตอบกลับด้วยความเอ็นดูสุดๆ เป็นโมเมนต์เล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักของพี่น้องจากบ้านร่มแดนช้าง อีกไม่นานเราคงได้เห็นพี่มิรากับน้องมิรินพากันเล่นซนแสบคูณ2แน่ๆ สำหรับใครที่อยากเยี่ยมชมพัฒนาการของช้างน้อย และสัมผัสบรรยากาศอบอุ่นที่ร่มแดนช้าง สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือวางแผนเยี่ยมชมได้ที่เพจร่มแดนช้างได้เลยค่ะ
นี่เลย น้องมาน้องมา แต่ก็มีกล้วยด้วยมีฉุกฉุกด้วยเอาฉุกฉุกก็อยากกิน รำคาญน้องก็รำคาญโอ้ยทำไงดีเนี่ยโอ้ย ทำไงดีอ่ะให้พี่ช่วยยังไงอ่ะ หงุดหงิดเลย ไปกินเลย
ครับก็คงเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนเคยถามหาแล้วก็ทุกคนเคย รอนะครับว่าจะได้เห็นแล้วก็ มันก็มีช่วงเวลาที่เงียบไปว่าน้องกับพี่สาวเนี่ยเขาเคยเจอกันเป็นช็อตสั้นๆนะครับแล้วก็ มีการอัปเดตว่าน้องมิลาเนี่ยรู้สึกว่ามิลินคือเด็กอะไรเนี่ยทำไม เร็วจังปราดเปรียวจังอะไรนะครับก็มีความเสียวๆ เหมือนกับว่าเขินหรือไม่ก็กลัวนะครับกลัวน้อง ก็หวีดไว้แต่ตอนนี้มันเป็นโมเมนต์ที่เราพยายามปรับจูนกันมา หลายคืนแล้วครับให้เขาอยู่ใกล้ๆกันนอนใกล้ๆกันแล้วก็ในที่สุดเราก็ลองดูนะครับให้เขาทำกิจกรรมร่วมกันคือ แม่ทั้งสองแม่นะครับได้แก่แม่คาปากับ แม่บัวทองเนี่ยเขาสนิทกันอยู่แล้วครับเขารู้จักกันนะครับแล้วก็ ปรากฏว่าแม่บัวทองเนี่ยเขามีลูกก่อนก็คือน้อง มิราเคิลนะครับมิลานะครับ เป็นลูกของแม่บัวทองกับ พ่อสีดอบุญนะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็น แม่คาปาเราเนี่ยแหละครับที่มาท้องนะครับแล้วก็มีน้องมิรินนะครับ ก็กลายเป็นว่าทั้งมิรินกับมิลาเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะครับเป็น ลูกของสีดอบุญนะครับเป็นพี่น้องกันแล้วก็ เป็นเพศเมียเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเขินๆกันอยู่นะครับเขินๆกันอยู่แต่ว่าเรา คิดว่าเขาต้องอยู่ด้วยกันครับต้องอยู่ด้วยกันยังไงก็ ต้องไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ด้วยกันนะครับตัวแม่ก็เหมือน sister เหมือนพี่น้องกันนะครับ เขาสนิทกันอยู่แล้วนะครับตัวแม่แล้วก็ ดูออกเลยว่าน้องมิลานะครับก็ พลุ้งพล่านเล็กน้อยเขิน นะครับเดี๋ยวเรา เข้ามาดูบรรยากาศนะครับของความสนิทสนมของแม่ต่อแม่นะครับแล้วก็ความเขินอายของพี่สาวกับน้องสาวนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเราเชื่อในหลัก เคยได้ยินคำว่า sister love is real ไหมครับ ความรักของพี่สาวน้องสาว เป็นเรื่อง พิเศษนะครับเป็นเรื่องพิเศษการดูแลกันแบบพี่สาวน้องสาวเป็นเรื่องพิเศษเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า มันก็ดีนะหลายๆครั้งผมเห็นเจ้าน้องมิลินอะเล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นอยู่คนเดียวบางครั้งก็สมมุติว่าตอไม้เป็นเพื่อนเล่นนะครับบางครั้งก็เอาตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่บนลำธารตรงนู้นนะครับแล้วก็ เหมือนกลั้นหายใจแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองไหลลงมาเป็นลูกโป่งกลมๆ พอมาถึงตรงนี้ก็ขึ้นไปใหม่แบบ 2-3 รอบก็คือผมก็เห็นน้องมิลาหมายถึงน้องมิลินเล่นคนเดียวมาเยอะแล้วล่ะนะครับ เหมือนที่ทุกคนเห็นนะครับแล้วเราก็รู้สึกเอ๊ะทำไมมิลินไม่มีเพื่อนเล่น สรุปแล้วไม่ต้องไปคิดอื่นนะครับไม่ต้องไปไหนไกลเพื่อนเล่นที่ดีที่สุดของมิลินก็คือมิลาเนี่ยแหละ นะครับไปเล่นกับพี่ นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาใช้นี่ครับชุดนี้เป็น แม่คาปากับน้องมิลินนะครับอาบน้ำมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ชุดนี้เพิ่งมายังไม่ได้ลงน้ำครับตัวก็จะแห้งๆแต่ก็เริ่มที่จะ เซียวๆแล้วล่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงคงเป็นแบบ เพื่อนหญิงพลังหญิงนะครับพี่สาวน้องสาวอาจจะพากัน เล่นสนุกสนานพากันแต่งหน้าหาเครื่องสำอางใส่อะไรอย่างนี้เหมือนลูกคนก็ได้นะครับก็เชื่อว่า มันไม่มีทางหรอกที่เขาจะไม่รักกันและไม่สนิทกันนะครับตอนนี้ก็ เป็น โมเมนต์ที่ดีนะครับที่ แม่ๆได้อยู่ร่วมกันบ้างนะครับแล้วก็ มีลูกสองเชือกนะครับอ่ะ อันนี้เป็น Miracle นะครับน้องมิลา ส่วนอันนี้เป็น มิลาทำอะไร มิลาดูเด็กไปเลยอะเวลาเจออย่างนี้ เดี๋ยวอาจจะมี moment หนึ่งที่ผมอาจจะลองเรียกทั้งคู่เข้ามาหาดูซิว่าใครจะกล้ามาอยู่กับผมบ้าง อ่ะอยู่กับพี่ไปลูกปะ หรือว่าตอนมันเกี่ยวกับผมหรือเปล่าวะบางทีผมอาจจะนึกว่ามันเกี่ยวกับเราไหมที่ตอนที่น้องมิลาเกิดใหม่ๆอ่ะเราค่อนข้างจะ protect นะครับหรือว่า over protect ก็คือ เลี้ยงมิลาแบบไม่ค่อยให้ช้างตัวอื่นมายุ่งเท่าไหร่ไม่ค่อยให้ช้างพี่ๆหรือว่าน้องๆที่เป็นตัวผู้คือช้างตัวผู้อ่ะเวลาเล่นเขาเล่นแรงนะครับถ้านึก ไปถึงน้องเมคาเนี่ยคือเขาชอบ กระโดดแล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วก็เอาเท้าไปไว้บนหลังอ่ะซึ่งตอนนั้นอ่ะเราอยู่ในแนวที่ว่าจะต้อง save มิลาให้ได้นะครับก็เลยมีแนวที่ว่าจะให้มิลาเนี่ยอยู่กับแม่โดยที่ไม่ให้มีช้างตัวอื่นเข้ามาอยู่ใกล้คือเรากลัวช้างตัวผู้น้องๆหรือพี่ๆตัวใหญ่ๆขึ้นบนหลังแล้วกลัวให้มิลาเนี่ยจะบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าถ้าคิดไปคิดมาย้อนไปบางทีมันอาจจะเป็นที่ผมก็ได้นะครับอาจจะผิดที่เราหรือเปล่าแต่ตอนนั้นก็เจตนาดีนะคือไม่อยากให้น้องมิลาเจอช้างอื่นเยอะนะครับกลัวจะบาดเจ็บก็เลยให้มิลาอยู่กับแม่โดยที่ไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์หรือว่าสัมผัสกับช้างอื่นๆนะครับตอนเด็กๆเพิ่งมาเนี่ยตอนที่3 ขวบครึ่ง4 ขวบเนี่ยแหละถึงมาเจอคนนู้นคนนี้บ้างนะครับก็เป็นไปได้นะครับที่เราเลี้ยงโอ ก็ไม่โอได้ไงก็น้องไม่ค่อย ไม่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับก็เลยต้องมีแนวทางอย่างนี้ก็เลยทำให้เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นสาเหตุให้มิลาเนี่ยเขาเขิน ในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับช้างเล็กหรือกับน้องมิลินนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างมัน บางอย่างมันเรียนรู้ไปตามวัยเนาะบางอย่างอาจจะเลยปี2 ปีแล้วค่อยมาเกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้หมดนะครับในเรื่องพวกนี้แต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะตกหล่นนะครับในที่สุดเราก็เสริมให้กับสังคมชีวิตของช้างไม่ว่าจะเป็นของมิลาหรือว่าของมิลินได้ครบนะครับสรุปแล้วก็คือเราก็เคยนั่นแหละ over protect นะครับในการเลี้ยงน้องมิลา ให้ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครไม่ค่อยให้มีใครมาเล่นด้วยนะครับตอนเด็กๆก็โตมากับแม่แล้วโตมากับคนเพราะเรากลัวช้างตัวผู้จะขึ้นไป เหยียบหลังเดี๋ยวบาดเจ็บเพิ่มนะครับก็เป็นมีส่วนเชื่อว่ามีส่วนนะครับส่วนมิลินก็เกิดมาก็ ตอนแรกก็รอลูกแม่โมลานึกว่าจะเกิดพร้อมๆกันจะได้ อยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันแต่ปรากฏว่ายังไม่คลอดก็เลยกลายเป็นว่ามิลินเองก็อยู่กับตัวเองนานนะครับจนกระทั่งมีแค่ช่วงเดียวที่เมคามาอยู่ด้วยอันนั้นเขาก็ดูดีสนิทกันนะครับแล้วก็เมคาแป๊บเดียวก็ไปนะครับก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างอยู่ที่เดียวกันปางเดียวกันแต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ มา สัมผัส แตะเนื้อต้องตัวกันบ่อยๆนะครับ She is one of the female that just mated a few days ago. Yeah.
She stays separate.
But she will come.
She's dancing.
She tried to get our attention and get the food. มาลูก มิลินมิลา แพ็กเกจคู่ของป๊าป๊ามา มาหนูมา มิลินมิลามาหนู มิ เรียกมิ เออ เรียกมิทีเดียวได้สองคนเลย มิมิ มิลินมิลา อ้าว มาหนู อ้าว มามามา อ้าว ดราม่าแล้ว อ้าว ทุกคนนิ่ง <laughs> ใครเป็นคนเริ่ม เข้าใจว่ามิลินเริ่ม มิลามา โอโอลูกมา แม่ๆครับ คุณอาครับ พี่ๆทุกคนน้องๆนะครับ ที่ติดตามก็มิลินมิลาสรุปแล้วเป็นพี่น้องกันนะครับ แล้วก็ในที่สุดก็เราจะให้อยู่ด้วยกันนะครับ เป็นแพ็กเกจใหญ่นะครับ แม่เขาสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็ให้พี่สาวน้องสาวอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่เพียงแต่ว่าช้าไปนิดนึง ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาก็อยู่ด้วยกันได้ แล้วก็อาจจะเห็นความแตกต่างกัน เพราะว่าเกิดคนละปีเนาะ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่คนละรุ่นนะครับ ของน้องมิลาก็ใช้แบตเตอรี่รุ่น 5 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นลิเธียมไอออนแบบว่าจ่ายพลังงานแบบช้าๆนะครับ ส่วนของน้องมิลินก็เป็นแบตเตอรี่พลังไฟสูงนะครับ ก็จี๊ดจ๊าดหน่อย ก็คนละ character ครับ โอเค งั้นเช้านี้อัปเดตเรื่องราวของครอบครัวนี้นะครับ แล้วก็คงจะได้เห็นภาพเขาเป็นลักษณะของแพ็กเกจใหญ่บ่อยขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมดูก่อนเกิดอะไรขึ้น ใครมุดใครเนี่ย